พระยาอภิบาลราชไมตรี ต่อม บุนนาค บุตรพลโท เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ มหาอำมาตย์ตรี พระยาอภิบาลราชไมตรี มีนามเดิมว่า ต่อม บุนนาค อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คนที่ 3 และอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา พระยาอภิบาลราชไมตรี เป็นบุตรพลโท เจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ โต บุนนาค กับคุณหญิงใหญ่ เริ่มรับราชการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2475 ถึงวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2476 ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พ.ศ. 2476 ถึง 2477 จากนั้นดำรงตำแหน่งอัครราชทูต ณ กรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ระหว่าง พ.ศ. 2478 ถึง พ.ศ. 2483 และเอกอัครราชทูต ณ กรุงนานกิง ประเทศจีน พระยาอภิบาลราชไมตรี ได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา และดำรงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1 เมื่อ พ.ศ. 2490 พระยาอภิบาลราชไมตรี สมรสกับคุณหญิงสน บุนนาค มีบุตรชื่อ ตุล บุนนาค เป็นบิดาของนายเตช บุนนาค และคุณติ๋ว บุนนาค และมีบุตรีกับคุณหญิงรื่น บุนนาค ธิดาพระยาจำนงดิษฐการ เทพ บุนนาค ชื่อ รมดี เตรุ บุนนาค พระยาอภิบาลราชไมตรี ถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2504 สิริอายุได้ 77 ปี